ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีรถมาแนะนำนะครับ เป็นรถ โตโยต้า อัลติส นะครับ เคยวิ่งแท็กซี่ ขายสดที่ 75,000 บาทนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอน สเปครถก็น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เครื่องดีวิ่งทางไกลได้สบายนะครับ วิ่งมาแล้วเกียร์ธรรมดาช่วงล่างเลี้ยวสุดไม่ดังนะครับ ช่วงล่างไม่มีสาย ดิสเบรก 4 ล้อ เบาะหนังนะครับ กระจกมองข้างไฟฟ้า หน้าต่างไฟฟ้านะครับ ส่งฟรี 200 โล มีมัดจำคิดตามระยะทางนะครับ เบอร์โทรก็ 0655517904 สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถติดต่อไปที่เบอร์โทรนะครับ จะลงไว้ที่คลิป ก็ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณครับ